ตอนนี้จะเป็นการใช้เรื่องของตัวเรียก call meeting นะครับกับคนในองค์กรซะส่วนใหญ่ แต่คนนอกองค์กรก็ใช้ได้เช่นกัน ไปที่คำว่า new item นะครับ แล้วก็ไปคำว่า meeting นะครับบรรทัดที่ 3 ตรงนี้ นะครับพอไปคำว่า meeting เสร็จปั๊บนะครับก็จะเป็นชื่อ meeting อะไรนะครับ เช่น meeting employee benefit นะครับตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ require ต้องการให้ใครเข้าบ้างก็กดคำว่า require ตรงนี้นะครับ สมมติบอกว่า Tommy พิเชษเนี่ย require ดับเบิลคลิกก็ได้แล้วก็กด optional จะเป็นใครอ่ะสมมติก็บอกว่า optional สมมติเป็นสิริพร นะครับ วันไหนนะครับก็ไปเลือกวันได้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่นะครับ location ก็บอกสมมติ Tommy Office นะครับ first floor นะครับก็แจ้งได้นะครับประชุมนานกี่ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่สมมติถึงชั่วโมงก็เขียนว่า1ชั่วโมงจากวันนี้ถึงวันนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่า recurring นะครับ ให้กด recurring ได้ สมมติว่าบอกว่าต้องการจะประชุมแบบนี้ทุก สัปดาห์ นะครับทุกๆวันศุกร์ก็ปกติก็คือเป็น weekly แล้วก็ทุกๆ Friday ถ้าเป็น daily ปั๊บเนี่ยจะกลายเป็นว่าทุกๆวันนะครับ ทุกๆเดือนเดือนละครั้งนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ของทุกๆกี่เดือน ก็จะมีเขียนภาพเอาไว้ว่าเราจะ เริ่มยังไงจบเมื่อไหร่ มันจะเข้าไป book ใน calendar ตลอดนะครับ เช่นสมมติเป็น weekly ทุกๆวันศุกร์แบบนี้เรากด โอเคนะครับ ดังนั้นมันก็จะไปที่ calendar ตอนนี้นะครับมันมีตัวเลือกด้วยเหมือนกันว่าเลือกให้ใส่เป็นสีอะไรนะครับ เช่นก็ให้ใส่สีว่า busy แล้วก็จะ remind ก่อนหน้า meeting กี่นาที มันก็จะ remind ให้เราด้วยนะครับ แล้วแต่คนที่จะเลือกแบบไหน แล้วเราก็กด send ออกไป กด send ออกไปปั๊บ แปลว่าพอตอนที่เราดูที่ calendar นะครับนะทั้งสองตรงนี้ calendar นะครับ เรากดเข้าไป ของวันนั้นเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าเห็นไหมฮะ meeting ทุกๆนี่เลย 10 จะเห็นนะครับ meeting เลยทุกๆ 10โมงครึ่งถึง 11โมงเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่จำกัดด้วยนะครับ ไม่จำกัดด้วยไปเรื่อยๆ เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราตั้งเนี่ย เราตั้งว่า meeting อย่างเงี้ยไปตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรากลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่ตัวของ Email วิธีทำก็คือกดตรงนี้นะครับสายล่างเนี่ยเป็นเรื่องของ Email นะครับเราก็ไปที่คำว่า new item เมื่อกี้ใหม่ ที่คำว่า ที่มีคำว่า meeting ไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนที่เรากด make recurring ไปตอนนั้น เรามีเขียนไหมครับว่าจะไป end เมื่อไหร่ นะครับ end วันที่เนี่ยครับ22 มี พฤษภาคมนะครับ ปีหน้า มันก็จะวิ่งอย่างนี้มาเรื่อยๆเลยครับจนถึง 22 พฤษภาคมปีหน้าเลย ถ้าเราไม่ตั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ถ้าใส่ no end date นี่มันไปตลอดเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าคำถามก็คือว่าแล้วไอสิ่งที่เราส่ง meeting ไปแล้วอะครับผมทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นว่ามันมีเป็นซีรีส์เลยใช่ไหมครับ ตอนที่เรากด make recurring นะฮะ เราก็จะเลือก one end ได้ ทีนี้พอเห็นเป็น นะครับ อยู่ใน calendar ของเรา นะครับ ให้กดไปเลือกในอันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ จะ open อะไร สมมติ open เป็น entire series ครับพอ open เป็น entire series เสร็จปุ๊บ ไปกด cancel meeting ถ้าเราต้องการ cancel ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ send cancellation ให้หมดออกไปเลย นะครับ มันก็จะออกจาก calendar เราทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องกดดูแล้วก็เลือกว่าต้องเป็น open series ทั้งหมดนะครับ เพราะมันเป็น recurrent ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกได้ สมมุติว่าเราตั้ง new meeting ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็สามารถจะกด forward ได้อะไรได้ อย่างตัวอย่างเช่นสมมติว่าอันใหม่นะครับ ส่งไปที่ ทอมมี่พิเชษนะครับ title คือ test นะครับ location ก็คือ test ส่งออกไปแล้ว ปุ๊บ เห็นไหมฮะ พอมันถึงเวลาจริงที่มันใกล้ปุ๊บ มันจะมีการเตือนขึ้นมาด้วยนะครับ ให้กด dismiss all นะครับ don't show message again ก็ได้นะครับ แล้วก็ เราไปที่ตัวของ meeting ตรงนี้ ตอนที่เปิด meeting ตรงนี้มันจะมี ลูกเล่นให้เราเลือกได้ เช่น พอเราไปที่คำว่าตรงนี้นะครับ forward ได้สมมติเราต้องการ forward ให้คนอื่นเข้า meeting ของเราด้วยนะครับ กด forward ไปด้วย ไปที่สิริพรเข้า meeting ตรงนี้ด้วยสินะครับ กด forward ตรงนี้แล้วก็กด send ได้ นี่คือในตัว meeting นะฮะ ในส่วนคนที่ได้รับ meeting มาเนี่ยเขาก็สามารถจะกดตรงนี้แล้วเลือกว่าเป็น reply ก็ได้หรือ forward ก็ได้นะครับ หรือก็จะตอบว่า tentative นะครับ เพราะ tentative คือไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่า นะครับ ในอีกมุมหนึ่งตอนที่สมมติเราเลือก meeting ไปแล้วนะครับ สมมติว่าเราไป คลิกดู ตอนที่เราจะเลือกคนเนี้ย ว่าเป็นใครนะครับ สมมติทอมมี่พิเชษนะครับ เลือกว่าจะส่งให้เขา ก่อนที่จะรู้ว่าเอ๊ะเขาว่างหรือไม่ว่าง ให้ไปดูคำนี้ก่อนนะ schedule assistant ก่อน นะมีโผล่คำว่าทอมมี่พิเชษมาแล้วแล้วดูว่าช่วงเวลาไหนที่เขาว่างเวลาไหนเขาไม่ว่าง นะครับ เลือกได้ หรือลองไปดูข้างหน้าว่าสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะถ้าเขามีลง calendar เนี่ยจะเห็น calendar ของเขาว่าวันไหนเขาว่างวันไหนเขาไม่ว่าง นะครับ อยู่ในนี้ นะครับ ก่อน แล้วก็สามารถเลือก attendee ไปเรื่อยๆได้นะครับสมมติว่าเลือกคนอื่นต่อได้นะครับ เลือกกรกฎไป ก็จะต้องดูว่า schedule เขาว่างหรือไม่ว่าง นะครับ ซึ่ง ในจุดนี้เนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราได้ refresh availability นะครับเป็น on time real time นะครับว่าเราได้ดูมากน้อยแค่ไหนแล้ว ว่าคนคนนั้นใน calendar เป็นยังไงบ้าง นะครับใน Outlook Calendar ฉะนั้นถ้าทุกคนใช้ Outlook Calendar กันหมดเลย แล้วเราก็จะมีตัวของ Schedule Assistant ตรงนี้เนี่ย มันจะเห็นประโยชน์มากว่าสรุปว่าใครว่างหรือไม่ว่างตอนไหนบ้าง แต่บางคนเวลาดูว่าว่างไม่ว่างตอนไหนบ้าง เขาจะเข้าไปใช้ตัว Google Calendar เพราะมันก็ใช้ได้กับทั่วๆไป และใช้ได้ในมือถือได้ ในตัวของข้อเสียของ Schedule Assistant ตรงนี้คือ เรายังหาไม่เจอว่าในตัว Outlook สามารถเปิดจากในมือถือได้ แต่ใน Google Calendar มันใช้ได้ทั้งมือถือ นะครับ มันก็จะง่ายกว่าในการที่ไปเปิดหรือว่าในการลง Booking นะครับ นอกจากที่เราเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราไปที่คำว่า meeting นะครับ นอกจากที่เราจะมี Schedule Assistant ที่บอกว่าใครเป็นยังไงบ้างเวลาเราพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ สามารถมาที่ meeting นะครับแท็บ meeting แล้วก็มาที่คำว่า Calendar นะครับเช็ค Calendar เขาก่อนได้ เปิดช่องใหญ่ๆนะครับ ตัว Calendar ตัวนี้ ตอนนี้เราจะเห็นแค่ตาราง Calendar ของเราเท่านั้นเอง ไปที่คำว่า Share Calendar ก่อนนะครับ แล้วเลือก Calendar ตรงนี้จะบอกว่าเราต้องการให้ คนอื่นเนี่ยมองเห็นเรา นะครับ ยังไงบ้าง นะครับ ไม่ใช่เราไปเห็นคนอื่นนะครับ เราตั้ง permission หรืออนุญาตให้คนอื่นเห็นเรายังไงบ้าง แล้วตรงนี้ default ก็คือให้คนในองค์กรเห็นได้เท่านั้น นะครับ ตั้งตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติต้องการคนอื่นเห็นเราทุกอย่างเลย เราสามารถก็คลิกที่มากไปกว่านี้ได้นะครับ เช่น ตรงนี้จะเขียนแค่ว่าเรา busy นั่นเอง เขาจะรู้แค่ว่าตอนนี้เรามีนัดกับใครบางคนนะครับ หรือจะเห็นว่าคลิก view title สำหรับเห็นว่าตอนนี้มีทั้งชื่อ title กับ location ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ view all detail เลยก็ได้ หรือจะ can edit ก็ได้ คือ calendar เราก็อาจจะฝากคนอื่นให้มาช่วย edit ก็ได้นะครับ เราเลือกแบบนี้ก็คือว่าให้ฟรีทุกคนเข้ามาช่วย edit ได้ เข้ามาเจอนะครับ อาจจะฝากเพื่อนมากดดูได้สมมติกด yes นะครับ add calendar ตรงนี้เป็นเรื่องของการ add จากคนอื่นนะครับ เช่น add calendar ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราต้องการจะ add ก็จะเห็นของทอมมี่พิเชษ นะครับ กดโอเคปุ๊บ เราจะเห็น calendar ของทอมมี่พิเชษมาอยู่ในนี้ละ ซึ่งในตัว calendar ตรงนี้เราสามารถจะดูเป็น week ก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็น week จะดูเป็นเดือนก็ได้นะครับไปดูว่าเดือนไหนเนี่ยใครว่างใครไม่ว่างนะครับ ตรงส่วนตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าต้องการจะเห็นละเอียดมากๆนะครับ ก็ต้องไปขอทางทอมมี่ให้เปิดตัวของ Can Edit ได้ เขาจะเข้าไป Edit ตรงนี้แทนให้เราได้เช่นกัน เราก็สามารถดูได้คนหลายๆคนนะครับ ในตัว Address Book เนี่ย ในองค์กรเรานะครับ ก็จะเห็นภาพเพิ่มเติมว่า เขาต้องมีไม่ว่างตอนช่วงไหนบ้างนะครับ เป็น work ตรงนี้เลยว่าเขาติดตัวประชุมตรงไหนบ้าง เราก็จะเห็นภาพว่าเราจะนัดใครตอนไหนได้บ้างนะครับ นี่ก็จะทำให้ช่วยเรานัด meeting ได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นทุกคนใช้ตัว meeting Calendar ตรงนี้จะทำให้ง่ายมาก โดยเฉพาะถ้าเราตั้งคำว่า room ด้วยนะครับ หรือว่า new Skype meeting ข้างในใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้ ก็จะยิ่งดี นะครับ ขอบคุณครับ